สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานความเจ๋ง ความเก่ง ความเจ๋ง ความแจ๋วนะคะ ในตัวของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณทำแล้วทำให้ศัตรูยอมรับ ยอมซีโรราบ ยอมพ่ายแพ้ให้กับคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ เป็นความเจ๋งความแจ๋วที่ศัตรูบอกว่า เออ เอาไปเถอะนะ ยกนิ้วโป้งให้เลย เอาไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถ ไม่มีความเก่ง ไม่มีความฉลาด เข้ามานะคะ มาตรวจสอบพลังงานก่อน ดูดวงชะตาส่วนตัวนะคะ ดูความรู้ความสามารถของตัวเอง เพราะว่าอะไร เพราะโลกของเรามีวิวัฒนาการที่เจริญก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ เราจะต้องดึงเอาความรู้ความสามารถความโดดเด่นของเราออกมาใช้เพื่อการอยู่รอด นะคะ เออ หลายคนหลายท่านคือแบบ คือสังคมเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็น่าที่จะมีในเรื่องของการที่เรียกว่า lay off นะคะ พนักงาน หรือว่า เอ่อ การที่แบบจะไม่เอาคนทำงานแล้ว เราก็ต้องมาหาอาชีพที่มันเอาความรู้ความสามารถของเรามาขายนะคะ เราอย่าไปใช้แรงเปลืองแรง เสียเวลาทำให้คนอื่นเขารวย มาทำให้ตัวเองรวยดีกว่า ตรวจสอบพลังงานของคุณลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ มาราศีเมษราศีพิจิก เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรมกร เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม สกอร์ปิโอ ราศีพิจิกธาตุน้ำลิบา ราศีตุลธาตุลม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส อควาเรียส ราศีกุมธาตุลม วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี เจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด แปด แล้วก็ สิบหก นะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะ มาดูซิว่า พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในตัวของคุณหรือว่าแอบแฝงนะ เป็นความรู้ความสามารถความคิดทัศนคตินะคะ ของตัวของคุณมีพลังงานของคงเบ้งอ่าแล้วก็พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ก็จะมีความโดดเด่นมากๆเนี่ย คงเบ้งเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เป็นเลิศเฉลียวฉลาดนะ ไปอ่านในเรื่องของสามก๊กนะคะ ว่าคงเบ้งฉลาดยังไงนะคะ แล้วก็มีความคิดความอ่านที่มันลึกซึ้งมองการไกลนำสติปัญญามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยอมรับ ของบุคคลทั่วไปนะคะ มีความรู้ความสามารถนะเปลี่ยนไปด้วยพละกำลังและก็อำนาจนะที่เหมือนกับว่ามีความทะเยอทะยาน กล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะคะ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นผู้ที่เรียนรู้ คงแก่เรียนมีความรู้ศึกษาเรียนรู้วิชาการทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม เป็นผู้ที่สั่งสมความรู้ความสามารถไปทีละขั้นตอนแล้วก็มีระบบระเบียบเพื่อเข้าใจแล้วก็บรรลุถึงเป้าหมายนะคะ นำวิชาความรู้ปัญญาที่เราเรียนมานะคะ แล้วก็มาผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นบุคคลที่เจ้าปัญญาขี้สงสัยนะคะ หวาดระแวงไม่ค่อยที่จะไว้ใจใครสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ฉลาดอาจจะดูมองโลกในแง่ร้าย เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะสนใจความคิดความรู้สึกของผู้อื่นเท่าไหร่ ชอบที่จะขัดใจหรือว่าต่อต้านนะ มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้อื่นนะคะ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่เอ่ออาจจะสร้างปัญหา หรือว่านะมีศัตรูนะอยู่ข้างๆด้วยนะ มีความโดดเด่นมากๆเก่งในเรื่องของประสบการณ์ การวางแผนการเงินนะ การมองหาอาชีพการงานรายได้ต่างๆนะคะ ก็ถ้าแบบใครเขาบอกว่าเนาะ เออเขาก็พูดกันมาตั้งนานแหละ ใครที่อ่านเรื่องสามก๊กนะ มากกว่าสามรอบขึ้นไปคบไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่เคยอ่านนะคะ ถ้าแบบอ่านนะกลัวจะไม่มีใครคบ <laughs> หรือว่าไม่คบใครนะคะ คบไม่ได้นะคะ ปกติก็อาจจะมีความแปลกแตกต่างจากคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ขงเบ้งเนี่ยนะคะ เป็นคนเก่งนะ เออนะคะ ใครมีเวลาอ่านก็ไปอ่านนะคะ หรือว่าไปฟังคลิปสั้นๆก็ได้ ว่าขงเบ้งเขาใช้วิชาความรู้นะ เทคนิคในการบริหารจัดการชีวิต บริหารเอ่อใช้คนยังไงนะคะ ในการที่จะทำศึกนะคะ ต่อมาพระนางเบญจกัลยาณีนะคะ ปกติเนี่ยคนเราเนี่ยคือไม่ได้ไปอ่านขงเบ้งก็ฉลาดแกมโกงอยู่แล้วนะ <laughs> นะคะ และก็พระนางเบญจกัลยาณีเป็นเทพธิดาที่มีความงามนะ รูปร่างหน้าตาสวยสดงดงามผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลเนื้อนะเนื้องามผิวงามวัยงามฟันงามนะคะ จิตใจ เอ่อ เรียกว่าจิตใจเป็นคนที่มีความน่ารักมองโลกในแง่ดีจิตใจดีประเสริฐ แล้วก็รู้จักการเสียสละนะคะ การให้แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะ มีน้ำจิตน้ำใจนะ มีความรู้สึกที่แบบเหมือนมีจิตวิญญาณทำเพื่อคนอื่นนะ อัธยาศัยดี มีจิตใจดีพูดจามีเหตุผลน่าเชื่อถือนะคะ ก็มีความศรัทธาในหลักธรรมพระพุทธศาสนา ค่อนข้างที่จะใจบุญสุนทานนะคะ นี่แหละมา มา มาทำให้ขงเบ้งน่าเคารพ <laughs> หน่อยนะคะ ความอ่อนโยนความอ่อนหวานนะ ความมีเมตตาจิตนะคะ ก็จะทำให้เราไม่เห็นแก่ตัวในการใช้ชีวิตปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานในตัวของคุณที่ทำให้คุณดูเก่งเจ๋งแจ๋วนะคะ เป็นยังไงในสายตาของผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไพ่แสงสุขในการตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเก็บรวบรวมกลุ่มไพ่พญานาค ไพ่ออราเคิลที่คนไทยผลิตนะคะ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเป็นเป็นภาพ ที่สามารถจะเหมือนพูดหรือว่าสื่อสารถ่ายทอดออกมาเป็นความโดดเด่นเฉพาะด้านนะคะ อ่านง่าย อ่านง่ายกว่าไพ่ยิปซีแล้วก็ ไพ่ออราเคิลนะคะ ลักษณะความโดดเด่นนะคะความเก่งเจ๋งแจ๋วในตัวของคุณที่ผู้คนเขาเห็นแล้วก็ยอมรับ วิ นะคะ ความเจ๋งเก่งแจ๋วเออเจ๋งแจ๋วของคุณเนี่ยทำให้ใครบางคนเขา ทำคุณไสย <laughs> ทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝกนะคะเรียกว่าหุ่นขี้ผึ้งมัดตัวคุณอะเหมือนเขาหลงรักคลั่งไคล้ในตัวคุณมากเลยเขาอยากได้คุณไปครอบครองหรือว่าความรู้ความสามารถของคุณอาจจะทำให้ใครบางคนที่แบบอยากจะขัดขวางความเจริญก้าวหน้านะทำของทำคุณไสยอะไรเงี้ยนะคะไพ่คุณไสยออกมา แสดงว่าคุณทำให้ใครบางคนหลงรักคลั่งไคล้เป็นนางฟ้านะเป็นเทวดาเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะอยากได้มาเป็นคู่รักคนรักเห็นไหมมีคนรักคุณอ่ะมีคนที่แบบคลั่งไคล้อยากจะแต่งงานอยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะแล้วก็แอบนะคะทำอะไรลับหลังคุณด้วยแอบแทงข้างหลังหรือว่าคุณอาจจะเคยถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบถูกใส่ร้ายป้ายสีนะถูกคนอิจฉานินทานะแต่คุณก็มีคนที่แบบเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจแล้วก็คอย support ช่วยเหลือคุณเป็นคนที่มีภาระความรับผิดชอบมีหน้าที่ที่หนักนะคะมีความรับผิดชอบเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าภาระทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะต้องเจอหรือว่าปัญหาต่างๆที่คุณจะต้องแบกรับเนี่ยมันเหมือนกับมันต้องใช้ความอดทนอะแล้วสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จก็มาจากความอดทนความมุมานะเพียรพยายามเห็นไหม มีคนมีคนที่แบบอยากจะเล่นงานคุณลับหลังด้วยเหมือนเขาไม่ไว้ใจคุณนะในความรู้ความสามารถในความเก่งในความฉลาดของคุณก็แบบเออไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นคนดีจิตใจดีมีเมตตาไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่แบบไม่เล่นงานเขาไม่หักหลังเขาหรือว่าไม่ทำร้ายเขาเขายังซ่อนไม้หน้าสามเตรียมนะคะฟาดฟันหัวคุณ นะคะ แล้วก็ลากเข้าถ้ำอะไรอย่างงี้นะคะ มีพลังงานของการที่มีใครบางคนแอบจับจ้องส่องดูชีวิตของคุณด้วย นะคะ แต่ก็คุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่คอย ปกป้องคุ้มครองดูแล ตัวของคุณประสบความสำเร็จมีอาชีพการงานที่เหมือนกับว่ามีผู้คนสนับสนุนน่ะ และไอ้คนที่แบบว่าเออดูชีวิตของคุณหรือว่าศัตรูเนี่ย เขาเห็นว่าเขาไม่ได้มีคนช่วยเหลือเขาไม่ได้มีบุญกุศล support สนับสนุนเขานะคะ ก็เลยอิจฉาคุณไม่ชอบคุณ ชอบตัดสินคุณ ชอบคิดว่าคุณนะพูดแบบนั้นไม่ถูกต้องนะทำแบบนี้ไม่ถูกนะมันไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนี้นะคะ ชอบตัดสินชอบเอาชนะ ชอบใช้อีโก้มาข่มขู่คุณ ทั้งๆที่คุณก็มาถูกทางแล้ว ทั้งๆที่คุณก็พูดถูกต้องแหละ ทั้งๆที่คุณก็นะเอามาจากหนังสือเรียนรู้ทุกอย่างมา แต่ก็บอกว่าคุณทำผิดกติกานะคะ ไม่ถูกต้องนะ ชอบตัดสินคนอื่นนะ กลุ่มศัตรูเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเก่งเจ๋งแจ๋วในตัวของคุณที่ทำให้ศัตรูยอมรับ คุณเก่ง คุณเจ๋ง คุณแจ๋ว เรื่องอะไรนะคะ ขอดูไพ่ยิปซีหน่อยว่าผู้คนเขามองคุณเป็นคนยังไง ใช้ชีวิตยังไง นิสัยอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะชื่นชมหรือว่ายอมรับ ในความรู้ความสามารถของคุณ คุณเป็นคนยังไง ผู้คนถึงได้ยอมรับคุณนะคะ มีไพ่พลังงานบวก อยู่สำรับเดียว ก็เลยใช้บ่อยนะ ไพ่พลังงานบวกนะคะ คุณ เออเออนะคะ พลังงานของคุณก็บอกว่าคุณไม่ต้องเหนื่อยอะไรอีกแล้ว คุณไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้ว คุณนั่งเฉยๆ นั่งอยู่บัลลังก์เนี่ยนะคะ ก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะในชีวิตนะ เหมือนมีเงินหรือว่ามีโอกาส ตกมาทับตัวของคุณอ่ะ เขาบอกว่าคุณไม่เห็นจะเหนื่อยอะไรเลย คุณไม่เห็นจะลำบากอะไรเลย หรือว่าคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย คุณมักที่จะได้รับโอกาสนะคะ ได้รับสิ่งดีๆเสมอ ในขณะที่พวกเขาเนี่ยเครียดนะคะ อยากได้ อยากเป็น อยากเด่น อยากดัง จะต้องขวนขวายหาความรู้ จะต้องหาประสบการณ์ จะต้องแบบ คือต้องมีบุญหนุนนำอะไรเงี้ย เขาบอกว่าคุณเนี่ยไม่เห็นต้องทำอะไรเลย คุณนั่งอยู่เฉยๆ นั่ง นั่งแบบอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ แล้วก็สั่งโน่นสั่งนี่ ทำนั่นทำนี่ บางคนท่านอาจจะมาจากตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะ ที่ลูกน้องบริวาร หรือว่าคนใกล้ตัวเขามองว่าคุณนั่งเฉยๆก็มีคนมาประทาน นะคะประเคนอะไรของเงินให้ต่างๆนะคะ แต่ในสิ่งที่เขาเห็นเขาอาจจะไม่ได้เห็นความจริงอะ เหมือนเขาพูดปลอบใจตัวเองเลยว่าคุณได้อะไรมาง่ายๆนะในขณะที่เขา คือแบบเหนื่อยลำบากใส่ตัวแทบขาดกว่าจะได้เงินมา กว่าจะได้ความสำเร็จกว่าจะได้ชื่อเสียงมาเขาต้องเหนื่อยนะรู้ได้ไง เห็นไหมไพ่เดทมาขยายเขาไม่ยอมรับความจริง นะผู้คนเหมือนกับว่าคือไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้เดทอะนะคะก่อนที่ตัวของคุณจะได้อะไรมาเนี่ย ก่อนที่จะประสบความสำเร็จก่อนจะได้เป็นหัวหน้างานก่อนที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังก็เหนื่อยเหมือนกันนะก็ผ่านอุปสรรคมาเหมือนกันภายใต้ของคำว่าเดทเนี่ย นะคะผ่านอะไรมาเยอะแยะนะคะ เออดิ้นรนต่อสู้ขยันทำมาหากินผ่านความยากจนผ่านความลำบากผ่านอุปสรรคปัญหาผู้คนมากมายอิจฉานินทาใส่ร้ายป้ายสีชีวิตไม่ได้สมหวังชีวิตไม่ได้ perfect นะ ตั้งแต่เกิดนะเออไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะคะคืออยากจะเถียงออกไปแบบนี้แหละบางคนบางท่านบอกนะคะก็กว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องแบบขยันน่ะ เอออดทนต่อสู้ดิ้นรนขวนขวายหาเรียนรู้ประสบการณ์นะแต่ก็แบบคือเจอผู้คนเจอบททดสอบมาเยอะแยะมากมายใครจะมานั่งอธิบาย ใครจะมานั่งเล่ามานั่งบอกคนอื่นว่าตัวเองผ่านอะไรมาใครจะมาฟัง นะคะไอ้สิ่งที่เขาเห็นคือมันเป็นปัจจุบันนี้ มันเป็นชีวิตที่ perfect มันเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคุณแล้วโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะแต่มันก็ยังต้องทำอยู่นะมันก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆแต่เขาก็พยายามปลอบใจตัวพวกเขาเองว่าคุณได้อะไรมาง่ายๆ นะคะคุณเจ๋งคุณเก่งมากนะคะแต่อดีตเนี่ยกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะได้มาเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนรู้เปล่ามันอยู่ในใจนะนี่นะคะมาอ่านใจฉันนี่นะคะว่าฉันเจออะไรมาบ้างนี่คือสิ่งที่คุณอยากจะอธิบายให้เขารู้นะคะว่าฉันผ่านอะไรมาเยอะนะฉันเจออะไรมาเยอะนะแล้วก็กว่าที่ฉันประสบความสำเร็จเนี่ยคือแบบ คือฉันก็อยากจะหยุดปัญหาตรงนั้นเหมือนกันอยากจะหยุดวิบากกรรมอยากจะหยุดเอ่อการไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้คนมากมายนะคะคืออยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วนะคะก็เลยเหมือนกับ คือมันเจอปัญหาความเครียดอะแต่มันก็ต้องปล่อยวางไหมนะคะแต่ว่าผู้คนเนี่ยนะเหมือนกับเขามองว่าคุณได้อะไรมาง่ายๆโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย แต่เขาไม่เห็นตอนคุณสำเร็จไงเขาไม่เห็นตอนคุณลำบากนะนี่คือสิ่งที่เขาพูดกัน หรือว่าเห็นกันณตอนนี้เวลานี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดู ว่า คุณเก่งเจ๋งแจ๋วในตัวของคุณในสิ่งที่คุณทำเนี่ย ศัตรูยอมรับหรือว่าผู้คนยอมรับเรื่องอะไร ผู้คนนะแล้วก็ศัตรูยอมรับเรื่องอะไร ที่คุณเก่งคุณเจ๋งคุณแจ๋วนะคะ เก่งเจ๋งแจ๋วเรื่องอะไรจ๊ะ The Temperance in Reverse คุณเป็นคนที่ มีความซื่อสัตย์ยุติธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลง นะคะไม่เปลี่ยนแปลง คือแบบซื่อสัตย์ยังไงก็ซื่อสัตย์อย่างนั้น เป็นคนดียังไงก็เป็นคนดีอย่างนั้น เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดียังไงก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง หรือว่านะคะ การกระทำคำพูดของคุณเนี่ยเหมือนมีความเชื่อมั่นในคำพูดของตัวเองว่าฉันนะเชื่อว่าฉัน คือฉันเป็นคนดีไง นะคะ ใครจะมาเปลี่ยนอะไรฉันได้ นะ เพราะว่าฉันแบบเชื่อมั่นในความดีของฉัน เชื่อมั่นในความถูกต้องของฉันนะคะ คือคุณ perfect คุณสมบูรณ์แบบอะนะ คุณไม่ยอมที่จะให้อุปสรรคปัญหา หรือว่ากิเลสตัณหาราคะต่างๆนะ ความคาดหวัง ความอยากเป็นอยากเด่นอยากได้อยากดีอยากดัง มาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกความนึกคิดคุณธรรมประจำใจของคุณเนี่ย คุณไม่เปลี่ยนเลย คุณยังคงเดิมนะ คุณยังยึดมั่นในความถูกต้องในความดีงาม ยึดมั่นในคติ ของตัวเอง ยึดมั่นในเหมือนกับว่าอุดมการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าฉันต้องทำแบบนี้เพื่อใคร เพื่อครอบครัว เพื่อตัวของฉันเอง เพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของฉัน ความเจ็บปวดความเสียใจ นะคะ หรือว่าวิบากกรรมใดๆ ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความคิด อุดมการณ์ของคุณได้ คุณเชื่อมั่นในความถูกต้องในความดีงามนะคะ เป็นแบบไหนก็คือยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมนะคะ ยึดมั่นในความถูกต้อง และ คุณเก่ง คุณเจ๋ง คุณแจ๋ว บอกว่าบางทีเนี่ย คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เหมือนกับว่า ต่อสู้ดิ้นรน กับการกระทำคำพูด หรือว่าอุปสรรคปัญหาใดๆเนาะ เขาบอกว่าคุณยอม เป็นคนที่ยอมพ่ายแพ้เลยนะ บางทีก็คือแบบยอมให้คนอื่นเขามองว่า เออ นะ ฉันไม่เก่งหรอก ฉันโง่เองแหละ อะไรเงี้ย นะ อยากคิด อยากพูด อยากทำอะไรก็พูดไป คิดไป นะ แต่คุณไม่สนใจ ก็ฉัน ฉันเก่งอ่ะ เออ ฉันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ฉันเป็นคนดีพอ ฉันสามารถที่จะ บริหารจัดการชีวิตของฉัน ทำงานหาเงินนะ ไม่ได้ลำบากใคร จนก็จนอยู่ที่ฉันนี่แหละ รวยก็รวยอยู่ที่ฉัน นะ คุณไม่ได้แคร์คำพูดของคนอื่น บางทีการที่คุณเฉยเมยกับคำพูดกับการใส่ร้ายป้ายสีของคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณ ไม่รู้เรื่องนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้เลยนะ คุณก็รู้แหละว่าคนอื่นเขามองคุณยังไง แต่คุณไม่ได้สนใจอ่ะ เออ อย่าพูดพูดไปสินะคะ พูดพูดจนเหนื่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะว่าใครเจ๋งใครเก่งใครเจ๋งใครแจ๋วดูที่ผลงานดูที่ความรู้ความสามารถนะคะคุณมีความรู้ความสามารถที่หลากหลายนะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในขณะที่คนอื่นเขาไม่มีนะ เออบางทีเขาก็คิดว่าเฮ้ยแบบนี้คุณทำไม่ได้หรอกแต่คุณทำได้นะมันก็พอถูๆถ่ายๆไปได้มันอาจจะไม่โดดเด่นอะไรนะแต่ก็ทำได้หมดทุกอย่างให้ทำอะไรก็ทำได้หมดนี่คือความเก่งความเจ๋งความแจ๋วของคุณนะคะ อาจจะมีความรู้ความสามารถที่แบบ ไม่โดดเด่นนะคะแต่ก็ทำได้ และความเจ๋งความเก่งความเจ๋งความแจ๋ว ของคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่า มีในเรื่องของ ความรู้สึก เหมือน อาจจะดูเด็กเนาะอาจจะมีความคิดความอ่านหรือว่าลักษณะนิสัยใจคอที่แบบดูเป็นเด็กอะ ดูแบบเออไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนเนี้ย หรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าเราจะฉลาด จะเก่งขนาดนี้จะพูดจาน่าเชื่อถือขนาดนี้อะไรเงี้ย มันเป็นความที่ คนอื่นๆนะคนที่มีอายุมากกว่าคุณผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเขาไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนที่ฉลาดขนาดนี้เอาตัวรอดได้เก่งขนาดนี้หรือว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จยืนหยัดในเรื่องของความ สามารถของคุณได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยคุณเชื่อมั่นในตัวเองไงนะแต่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยคุณก็ทำได้นะคะหรือว่าคุณก็ประสบความสำเร็จได้แต่คุณทำได้นะ คุณนะมีการที่แบบเหมือน คนอื่นเขาไม่เชื่อว่าคุณจะเป็นได้ทำได้ประสบความสำเร็จได้เริ่มต้นใหม่ได้มีชื่อเสียงได้นะคะหลุดพ้นจากคำคอรหาคำนินทาคำใส่ร้ายป้ายสีของคนอื่นแล้วก็นะทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขมีความสำเร็จนะนี่คือสิ่งที่เขาไม่เชื่อกัน นะผู้ใหญ่บางคนหรือว่าใครบางคนก็อาจจะพูดหรือว่าทำเหมือนคุณไม่ได้หรือแม้กระทั่งคนที่เขาเรียนจบมาสูงเขาก็ยังไม่แบบ คือไม่ขวนขวายหาความรู้นะไม่ใส่ใจ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะแต่ตัวของคุณเนี่ยสนใจใส่ใจเรียนรู้มีความที่แบบเออเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความคิดมีความอ่านมีทัศนคติที่รอบรู้กว้างไกลและน่าเคารพน่ายกย่องนะคะ ความเก่งความเจ๋งความแจ๋วจะอ่านเป็นภาพรวมนะคะไม่ไม่อ่านความหมายเฉพาะตายตัวของไพ่ เพราะว่าความเก่งความเจ๋งความแจ๋วมันสามารถที่จะใช้ได้ทุกอาชีพ นะคะ จากที่เคยเป็นคนที่เหมือนกับว่า เอ่อ ตัวของคุณเนี่ยดูไม่มีอนาคตเนาะ คนอื่นเขาอาจจะมองว่า เฮ้ย ทำอะไรช้าว่ะ เออ คิดช้าว่ะ ทำอะไรช้า เรียนรู้ช้า นะ ประสบความสำเร็จช้า อะไรเงี้ยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องของวัตถุนะ ที่อยู่รอบๆตัวคุณ อย่างเช่น คุณอาจจะดูไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีเงินทองนะ แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมั่นคงนะคะ มันค่อยๆเติบโตอะนะ เหมือนค่อยๆวางแผน ค่อยๆหว่านเมล็ดพืช แล้วก็ค่อยๆเติบโตทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วก็เหมือนกับประสบความสำเร็จในรูปแบบที่เขาอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน เฮ้ย คนเราอะไม่ ไม่จำเป็นที่จะแบบ เออ จะต้องทำงานประจำ หรือว่ามีรายได้ที่แบบ เออ มีอาชีพการงานที่ดูคนอื่นเขานิยมชมชอบกัน อย่างเช่น อ่า เอ่อ อาชีพอาจารย์ เอ่อ อาชีพประจำที่แบบเป็นข้าราชการนะคะ ต่างๆเนี่ยนะคะ ที่คนอื่นเขาชื่นชมยกย่อง แต่คุณไม่อะ อาชีพนี้มันก็ประจำได้นะ มันก็เป็นอาชีพที่อิสระ แล้วเราก็มีเวลาที่จะไปหาโอกาสนะ ขวนขวายเรียนรู้สิ่งต่างๆ ต่อยอดลงทุนได้ มีเวลาอยู่กับครอบครัวได้อะไรเงี้ยนะคะ คือคุณมีรายได้เข้ามาด้วยความรู้ความสามารถของคุณที่เขาคิดว่า เฮ้ย เอ่อ ความรู้ความสามารถตรงเนี้ยมันมาได้ไงนะคะ แทนที่จะแบบคือทำงานประจำเหมือนเขาใช่ไหมนะ แต่คุณก็ทำได้ไง คุณดูมีอนาคตที่กว้างไกล เอาตัวรอดได้อะ ความสำเร็จก็มีนะคะ ความเก่ง ความเจ๋ง ความแจ๋วอะ เป็นคนที่มีรายได้หลายๆช่องทาง หาเงินเก่งนะคะ จนสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะ เป็นเศรษฐีร่ำรวยนะ แต่คุณไม่เคยเปิดเผยเนาะ ว่า เออ กว่าที่คุณจะเป็นเศรษฐีนะ หรือว่าร่ำรวยมีเงินมีทองเนี่ย คุณก็ศึกษาเรียนรู้นะคะ หรือว่าเสียเวลาไปกับอะไรที่มันเหมือนกับทำให้ ทำให้เสียเวลาไปกับสิ่งอื่นนะคะ ตอนนี้เวลานี้เขามองว่าคุณเป็นผู้รู้ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์เรียนรู้นะ เป็นผู้ที่แบบสามารถจะต่อยอดความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ได้อย่างชาญฉลาดนะคะ เห็นไหมเด็กถือถ้วยเนี่ยมีความที่แบบขยันอดทนดิ้นรนนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองเหมือนกับว่าใช้ความรู้ความสามารถอะนะคะ ได้โดดเด่น และคุณเก่งคุณเจ๋งคุณแจ๋วนะ ถ้าหากในกรณีที่มีเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เหมือนกับคุณเป็นคนที่สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดนะ ประมาณที่เหมือนเซนส์คุณบอก สัมผัสคุณรับรู้ว่าอะไรนะที่จะดีสำหรับคุณ อะไรที่จะเหมาะสมสำหรับคุณ อะไรที่จะถูกต้อง อะไรที่แบบทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายปั่นป่วน คุณสามารถตัดสินใจนะ เลือกที่จะจบปัญหาเหล่านั้น นะตัดออกจากชีวิตได้เลยนะ เป็นคนที่เหมือนกับสามารถที่จะอยู่ลำพังได้ สามารถที่จะเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเองได้ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะประสบความสำเร็จเนี่ยนะสามดาบคือ เจอปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเจอผู้คนอิจฉานะแล้วก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจไม่สนใจพลังงานบุคคลรอบข้างนะคะการตัดสินใจของคุณซึ่งมันเด็ดขาด เรียกได้ว่า อาจจะทำให้คนที่เหมือนกับ เขายังลังเลเขายังสับสนในชีวิตของเขา นะไม่กล้าจะตัดสินใจเหมือนคุณคุณเจ๋งนะคะคุณกล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และคุณกล้าพอที่จะเป็นผู้ให้ นะคะมีแค่ไหนก็ให้แค่นั้นนะคะคือเราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้านะถ้าแบบเรามีโอกาสเราก็ให้ให้ในเรื่องของความรู้ให้ในเรื่องของความรักให้ในเรื่องของเอ่อประสบการณ์ให้ในเรื่องของสิ่งดีๆอ่ะแบ่งปันนะคะเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นนะคะเราให้ผู้อื่นได้เราเป็นผู้ให้ได้จริงนะเพราะว่าเรามีความรู้ความสามารถที่แบ่งจ่ายนะคะแบ่งปันผู้อื่นโดยที่แบบคืออย่าหวงเลยความรู้นะอย่าหวงเลยเงินอ่ะนะคะหาใหม่ได้อย่าหวงเลยนะความรู้สึกดีๆนะสิ่งดีๆอ่ะแบ่งปันนะคะให้กับผู้อื่นสร้างมิตรภาพที่ดีให้กับผู้อื่นนะคะให้มองให้เหมือนกับว่าภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยคนอื่นเขามองในในแง่บวกนะคะเป็นผู้ให้เป็นผู้นำเป็นผู้ที่แบบมีใจที่ใสซื่อนะคะจริงใจ และความเก่งความเจ๋งความแจ๋ว นะคะชีวิตของคุณประสบความสำเร็จโดยที่ตัวของคุณนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องเป่าประกาศนะคะไม่ต้องแสดงออกนะเจ๋งเออเก่งและเจ๋งและแจ๋วในพื้นที่ของคุณได้นะเออนะประมาณที่แบบเหมือนกับว่าเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราอะนะคะเราก็ไม่ได้เหมือนกับไปแสดงออกไปประกาศบอกให้คนอื่นได้รับรู้นะคะแต่คุณเก่งคุณเจ๋งคุณแจ๋วได้โดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะชื่อเสียงของคุณเนี่ยผู้คนจะบอกต่อกันนะไปเรื่อยๆหรือว่าแม้กระทั่งศัตรูนะที่เหมือนกับว่าอาจจะเคยดูถูกคุณอาจจะได้รับ รู้เรื่องราวข่าวคราวเกี่ยวกับคุณแล้วเขาไม่เคยยอมรับในตัวของคุณเลยนะแต่คุณก็เชื่อว่าเฮ้ยกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นเดี๋ยวจะได้รู้นะความเก่งความเจ๋งความแจ๋วของคุณโดยที่คุณไม่ต้องพูดจากปากของคุณเองคนอื่นเอาไปพูดให้คนอื่นเอาไปโพธนาให้คนอื่นเอาไปแสดงออกให้หรือว่าชื่อเสียงของคุณคือแบบดัง นะผ่านช่องทางโซเชียลก็ได้นะคะเราไม่ต้องทำอะไร เรานั่งอยู่เฉยๆเรานั่งอยู่บนบัลลังก์เรารักตัวเองเราเชื่อมั่นในความถูกต้องในความดีงามของตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะคะเราไม่ต้องเป่าประกาศบอกว่าเราเป็นคนดีนะคะเรา มีความสำเร็จเรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะพูดเองแหละนะคะนี่คือความเก่งความเจ๋งความแจ๋วในตัวของคุณนะคะกด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ